สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ จอยจะมาบอกเคล็ดลับ มาบอกวิธีการ มาบอกเทคนิค how to ทำยังไงให้พนักงานพนักงานประจำหรือว่าคนที่อยากเริ่มต้นทำเพจทำช่องทำยังไงให้มีคอนเทนต์โพสต์หรือว่ามีวิดีโอโพสต์ลงในเพจของเราทุกๆวัน ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าเรื่องของการทำเพจทำช่องอะค่ะ เราต้องใช้อาศัยความถี่หรือว่ามีความ consistency ในการลงมือทำเนาะ แล้วจอยก็พบว่าปัญหาที่หลาย ๆ คนที่เป็นที่นักเรียนที่เป็นมือใหม่หลาย ๆ คนนะคะ มักจะพบเจอกันก็คือไม่สามารถที่จะจัดการหรือว่า manage ทำยังไงให้เพจของเราเนี่ยมันมีคอนเทนต์ลงทุกวันได้อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งวิธีการเนี้ยที่กำลังจะที่จอยกำลังจะบอกเล่าให้กับทุกคนฟังต่อไปเนี้ยคือเป็นสิ่งที่ครูเนยใช้งานวิธีนี้มาตั้งแต่ตอนสมัยเริ่มต้นทำเพจใหม่ๆจนจนจวบจนถึงทุกวันนี้ก็ยังใช้วิธีการแบบนี้อยู่ แต่ว่าเราอาจจะมีการเพิ่มเติมความบ่อยถี่ของคอนเทนต์แล้วแต่ช่วงระยะเวลาในการลงมือทำ ซึ่งไอ้เจ้าตัวเทคนิคที่จะบอกต่อไปเนี้ยค่ะ มันเป็น tools เป็นเครื่องมือที่มันมีอยู่แล้วใน Facebook ที่เขาอำนวยความสะดวกของเราทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ทำให้เรามีแผนในการทำคอนเทนต์ ต้องบอกว่าการทำคอนเทนต์เนี่ยมันก็คือเราต้องมีลักษณะของการวางแผนด้วยนะคะ มันก็คือเหมือนเราต้องมี planner เราต้องทำงาน เราต้องมีการวางแผนเพื่อให้คอนเทนต์ของเราเนี่ยมันมีอย่างสม่ำเสมอ โดยที่เราอาจจะแบ่งเวลาในการลงมือทำ อย่างเช่นสมมติอาทิตย์หนึ่งถ้าเรามีวันว่างสักหนึ่งวันอาจจะเป็นวันเสาร์หรืออาทิตย์สำหรับพนักงานประจำนะคะ เราอาจจะบล็อกเวลาสำหรับในการลงมือทำเนี้ยสักครึ่งวัน สองชั่วโมงแรกเป็นอาจจะเป็นชั่วโมงชั่วโมงในการค้นหาข้อมูลหรือว่าการเขียนคอนเทนต์การ create สิ่งต่างๆ การทำรูปภาพเตรียมไว้แล้วก็เผื่ออีกสักหนึ่งชั่วโมงในการมาทำ schedule post ตรงนี้ หรือว่าการตั้งเวลาเพื่อให้เรามีโพสต์ในหน้าเพจของเราทุกวัน มันเป็นเคล็ดลับมันเป็นเทคนิคเลยนะที่ช่วยทำให้เพจของเราเนี่ยมันมีผู้ติดตามทำให้คนที่เข้ามาเยี่ยมชมเพจเรามาดูเพจเราเนี่ยเขารู้สึกว่าเพจของเราอ่ะน่าเชื่อถือ เป็นเพจที่มีตัวตน เป็นเพจที่เขาเรียกว่ายังยังมีคอนเทนต์อย่างสม่ำเสมออ่ะเขาก็เห็นแล้วจากสิ่งที่เราโพสต์จากสิ่งที่ที่เราให้ความรู้ลงไปในเพจว่าเราเป็นคนแบบไหน เราเป็นคนยังไง ถ้าเกิดเขาจะมาสมัครเรียนกับเรา หรือว่าจะมาซื้อธุรกิจสินค้าหรือบริการของเราเนี่ย มันก็จะดูน่าเชื่อถือมากขึ้น ถ้าคุณสามารถลงคอนเทนต์ได้อย่างสม่ำเสมอประจำ มันก็ส่งผลสอดคล้องไปถึงลักษณะนิสัยของเจ้าของเพจด้วยนั่นเองนะคะ อันนี้ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่หน้าเพจของครูเนย Passion to Win เลย จริงๆ ฟังก์ชันนี้สามารถใช้งานในมือถือได้ แต่ว่าจอยแนะนำให้ทุกคนมาเริ่มต้นใช้งานด้วยคอมพิวเตอร์จะสะดวกแล้วก็ง่ายต่อการใช้งานมากกว่า หลังจากที่คุณล็อกอินเข้า Facebook หน้าเพจของคุณแล้วเรียบร้อย คุณจะเห็นเป็นเหมือนภาพที่จอยโชว์อยู่นะขณะนี้นะคะ ให้คุณสังเกตด้านซ้ายมือของคุณ จะมีตรงส่วนที่เขียนว่าจัดการเพจ ตรงนี้จะเป็นเมนูทั้งหมดเลย ที่คุณสามารถมาใช้งานเพจของคุณหลังบ้าน ไม่ว่าจะเป็นแดชบอร์ดมืออาชีพ การดูข้อมูลเชิงลึก รวมถึงถ้าใครเป็นสายยิงโฆษณาเนี่ยอาจจะเคยใช้ฟังก์ชันที่เป็นเรื่องของศูนย์โฆษณา การสร้างโฆษณาต่างๆ รวมถึงมีการของมีฟังก์ชันในการตั้งค่าเพจทั้งหมด ก็คือจะอยู่ในเมนูแถบด้านซ้ายมือที่เราเห็น ส่วนสิ่งที่ทุกคนอาจจะเห็นก็คือคำว่าเครื่องมือเพิ่มเติม หรือที่เขียนว่า Meta Business Suite นะคะ จริงๆ อันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ยังไม่เคยใช้งานครั้งแรกเนี่ย มันจะยังไม่มาขึ้นตรงนี้เป็น shortcut เนาะ แต่ถ้าเราเคยเคยเปิดการใช้งานไปแล้วอะค่ะ มันจะขึ้น มันจะขึ้นเห็นเลยค่ะว่าเอ่อมีเครื่องมือนี้ปรากฏอยู่ ส่วนสำหรับใครที่ไม่มีขึ้นแบบนี้ว่า Meta Business Suite ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถ search ใน Google ได้ค่ะ พิมพ์ไปที่ Google เลยค่ะว่า Meta Business Suite ถ้าสมมติเราล็อกอินกับ Facebook ไปแล้วเนี่ย Google Chrome ของเราเนี่ย เขาก็จะพาเราเข้าไปสู่หน้าตา Business Suite เลยแบบนี้ พอเราคลิกที่ Meta Business Suite อะค่ะ มันจะเปิดเป็นอีกหนึ่งหน้าต่างนะคะ สังเกตว่าอันนี้อาจจะเป็นหน้าตาที่หลาย ๆ คนเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก เราจะมา go through ไว ๆ กันค่ะว่ามันมีส่วนประกอบของอะไรบ้าง ด้านซ้ายมือสุด คุณจะเห็นเป็นลักษณะเหมือนเมนูแถบเมนูยาวๆเนาะ มันก็จะมีเรื่องของหน้าหลัก มีเรื่องของรวมการแจ้งเตือน มี planner มีเนื้อหา มีการดูข้อมูลเชิงลึก มีกล่องข้อความ มีเรื่องของการสร้างรายได้ มีโฆษณา มีเครื่องมือทั้งหมด แล้วก็ด้านล่างซ้ายนะคะ จะมีของปุ่มค้นหา มีการตั้งค่า แล้วก็ความช่วยเหลือ ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าไอ้เจ้าตัว Meta Business Suite เนี่ย มัน Facebook เขาทำขึ้นมาเพื่อให้คนที่เป็น Content Creator ค่ะ สามารถทำงานสะดวกสบายมากขึ้น เพื่อที่เราสามารถดูแดชบอร์ดหลังบ้าน ดูข้อมูลต่างๆ หรือรวมทั้งถ้าเป็นระดับที่เป็นบริษัท เป็นองค์กรที่เขามีทีมในการทำ Marketing เนาะ ต้องเข้าใจว่าถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆอ่ะ เจ้าของบริษัทเขาไม่มานั่งโพสต์ Facebook เองอยู่แล้วอ่ะ เขาก็ส่งให้ทีม Marketing ทำงาน อะไรแบบนี้มันคืออำนวยความสะดวกให้กับคนที่เป็น Content Creator ในการทำงาน มันก็จะมีข้อมูลหลังบ้านทั้งหมดที่สามารถใช้งานในหน้า Facebook Page ซึ่งถ้าสมมติเรามีเราเติบโตและเรามีแอดมินเพจหลายคน เราก็สามารถมาตั้งค่าในส่วนตรงนี้ให้แอดมินบางคนสามารถเข้าถึงในตรงนี้ หรือแอดมินคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเข้าถึงได้แค่อีกบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีข้อมูลที่ให้เราสามารถมาตั้งค่าได้ทั้งหมด ถัดมานะคะ ตรงส่วนตรงกลางที่ทุกคนจะเห็น อันนี้คุณจะเห็นว่าของครูเนย Passion to Win นะคะ มีการเชื่อม Facebook กับ ไอ จี แล้ว เหมือนที่ทุกคนทราบกันนะคะว่าเจ้าของ Facebook กับ ไอ จี เนี่ยก็คือบริษัท Meta เนาะเขาเป็นบริษัทเดียวกัน ดังนั้นเพื่ออำนวยความสะดวกเขามีการเชื่อมเชื่อมโยงกันไปได้ทำให้เวลาที่เรามา manage post มาจากการโพสต์ที่ Meta Business Suite อะค่ะ เราสามารถสร้างโพสต์แล้วโพสต์ไปยังทั้ง Facebook และ ไอ จี ในครั้งเดียวกันได้ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่ามันแบบสะดวกมากๆ คุณทำงานแค่ครั้งเดียว แต่ว่ามันไปโผล่ถึง สอง แพลตฟอร์ม อันนี้ก็คืออยากให้ทุกคนไปเชื่อมโยงกันเข้าถึงของ Facebook กับ ไอ จี เข้ามานะคะ สำหรับใครที่ยังไม่มี เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการในการทำให้ Facebook ของเรากับ ไอ จี ของเรามันเชื่อมโยงกัน
สำหรับใครที่ยังไม่ได้เชื่อมบัญชี ไอ จี เข้ากับบัญชีของ Facebook นะคะ สามารถมาที่หน้าโปรไฟล์ของตัวเองค่ะ แล้วก็เห็นปุ่มสีเทาๆตรงนี้ไหมคะ ที่เขียนว่าจัดการ คลิกเข้าไปเลยค่ะ พอกดจัดการเสร็จปุ๊บ ก็ให้เลื่อนแท็บที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่าง จะเจอเมนูที่ชื่อว่าบัญชีที่ลิงก์ คลิกเข้าไปค่ะ ในด้านตรงส่วนตรงนี้ ถ้าเกิดสมมติใครที่ยังไม่ได้เชื่อมบัญชี ไอ จี เนี่ยเขาก็จะมีปุ่มให้เรา sign in แล้วก็ให้เราเลือกตั้งค่าต่างๆในการเชื่อมโยงกันระหว่าง Facebook กับ ไอ จี ก็สามารถมา sign up ตรงนี้เพื่อที่จะทำให้บัญชี ไอ จี ของเรากับบัญชี Facebook เนี่ยนะคะ มันลิงก์เข้าหากันได้
ถัดมานะคะ มันก็จะมีพวกรายละเอียดข้อมูลต่างๆ ที่เราสามารถดูได้ อาจจะมาเช็คว่าเรายังมีรายการสิ่งที่ต้องทำตรงนี้มันก็คือกล่องข้อความที่บางทีมีคนส่งข้อความมาหาเรา แล้วเราอาจจะยังไม่ได้เปิดดูเนาะ อันนี้จอยพาไปดูกว้างๆคร่าวๆละกัน แล้วก็เมนูด้านซ้ายมือทุกคนสามารถลองไปกดเล่นดูได้นะคะว่ามันพาคุณไปไหนมันทำอะไรได้บ้าง แต่ว่าในคลิปคลิปนี้เราจะมาโฟกัสกันตรงถึงส่วนที่เราจะมาทำตัว Content Planner เนาะเราก็จะกดไปที่คำว่า Planner ค่ะ นี่คุณจะเห็นหน้าตา Planner Content Planner ของเพจครูเนย Passion to Win ทั้งหมด คุณจะเห็นว่ามันจะมีคอนเทนต์ตลอดเวลา มันจะมีคอนเทนต์เยอะมาก แบ่งเป็นช่วงเวลาต่างๆ อันนี้มันก็คือ Planner ในการลงคอนเทนต์ ซึ่งเห็นไหมว่ามันจะมีขึ้นโชว์เลยว่าแต่ละคอนเทนต์ของเราเนี่ย มีไลค์เท่าไหร่ มีแชร์เท่าไหร่ มีคนคอมเมนต์เท่าไหร่ เราสามารถมาดู go through ไวๆแบบนี้ แล้วก็สามารถถอยหลังกลับไปดูในเดือน สิงหาคม ย้อนหลังกลับไปหนึ่งเดือนอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะเป็นข้อมูลหลังบ้านเนาะ ทีนี้เรากลับมาที่ณวันนี้ วันนี้คือวันศุกร์ที่ สิบห้า กันยายน แล้วก็สังเกตดูว่าเนี่ย ถ้าคุณทำคอนเทนต์โพสต์แบบนี้เป็น สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคุณจะมีคอนเทนต์ลงทุกวัน เห็นไหม อันนี้มันคือการวาง Content Planner มันคือการทำให้เพจของคุณมีคอนเทนต์ทุกวันด้วยการตั้ง Schedule Post นั่นเอง ถัดมาเราจะมาดูกันค่ะว่าแล้วเราจะสร้าง Content Post ได้ยังไง ก็คุณสามารถมาเลือกตรงช่วงเวลาช่องว่างๆค่ะ ที่ที่ยังไม่มีโพสต์เนาะ คลิกหนึ่งที เข้ามาปุ๊บ เขาก็จะให้เราเลือกช่วงเวลาโพสต์ที่เราจะต้องการจะโพสต์เนาะ อันนี้อย่างที่บอกพอเราเชื่อม Facebook กับ ไอ จี เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะสามารถตั้งเวลาให้โพสต์ของเราเนี่ยมันขึ้นไปทั้ง Facebook กับ ไอ จี ได้พร้อมๆกันเลย สังเกตง่ายๆว่าเราเชื่อมต่อแล้วหรือยังเนี่ยมันจะมาขึ้นตรงนี้ค่ะว่าเราสามารถโพสต์ไปทางไหนบ้าง โพสต์ไป ไอ จี นี้ โพสต์ไป Facebook นี้ กรณีสำหรับบางคนเนี่ย ถือหลายเพจหรือว่าดูหลาย ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเชื่อมโยงกันทั้งหมดได้นะตรงนี้ ทีนี้เรามาดูปุ่มเมนูตรงคำว่าสื่อกันค่ะ เราจะเห็นมันจะมีปุ่มทั้งหมด สาม ปุ่มนะคะ ปุ่มตรงนี้ก็คือ หนึ่ง คือปุ่มเพิ่มรูป อันที่สองก็คือเพิ่มวิดีโอ แล้วก็ปุ่มที่สามคือ V ใช้ template อันนี้มันจะเป็นเรื่องของการตัดต่อวิดีโอด้วยฟังก์ชันอื่นของที่เขาเชื่อมกันกับ Facebook เนาะ อันนี้เราจะมาโฟกัสตรงส่วนที่เป็นเรื่องของเพิ่มรูปภาพกับวิดีโอ ถ้าสมมติว่าคุณทำคอนเทนต์โพสต์แล้วมีรูปภาพ คุณก็สามารถมาอัปโหลดรูปที่คุณเตรียมไว้แล้ว โดยใช้การกดปุ่มที่ปุ่มเพิ่มรูป จากนั้นกดที่อัปโหลดรูปภาพ มันก็จะนำพาคุณ browse ออกไป หรือว่าออกไปค้นหารูปที่คุณเซฟไว้ในคอมพิวเตอร์ของคุณ ให้คุณเตรียมพวกรูปภาพต่างๆ ที่คุณจะเอามาทำคอนเทนต์โพสต์ค่ะ ให้พร้อมไว้ก่อนเนาะ ถึงบอกว่าเวลาที่เราจะมาถึงการทำคอนเทนต์โพสต์เนี่ย คือคุณจะต้องเตรียมซอสอะไรบางอย่างมาเพื่อที่จะทำให้การ schedule post เนี่ยมันมันเอามาใช้งานได้เออมันคือเหมือน planner ค่ะ มันคือการแยกชิ้นส่วนต่างๆ คุณไปหาข้อมูลมาก่อน เสร็จปุ๊บ คุณลงมือทำภาพประกอบข้อมูลนั้น เสร็จปุ๊บ คุณค่อยมา schedule post ตรงนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายเพื่อรวมร่างของข้อมูลก่อนที่จะนำส่งหรือว่าเอ่อออกไปเผยแพร่ที่หน้าเพจของคุณนั่นเอง ทีนี้พอคุณเลือกรูปภาพที่คุณต้องการได้แล้วนะคะ ก็กดคลิกอัปโหลดไปเสร็จปุ๊บช่องด้านล่างค่ะ มันจะมีข้อความ คุณก็สามารถเอาคอนเทนต์ของคุณ เอาข้อความของคุณมาพิมพ์ในช่องนี้ได้เลย สังเกตเห็นด้านขวามือไหมคะว่ามันจะเป็นเหมือนเอ่อมันจะมีข้อความขึ้นแบบ automatic เลยให้เราเห็นเลยว่าตอนนี้เรากำลังพิมพ์อะไรอยู่ อันนี้มันคือฝั่งที่เป็นเหมือน interface หรือว่าเป็นหน้าจอที่คนที่เขาจะเห็นโพสต์ของเราเนี่ย เขาจะเห็นเป็นในทิศทางไหน เป็นในรูปแบบไหน มันก็คือเหมือนให้เราเช็คแหละว่า เฮ้ย คอนเทนต์ที่คุณกำลังจะโพสต์ไป มันจะหน้าตาแบบนี้ รูปที่ขึ้นมันจะเป็นแบบนี้เนาะ เราก็พิมพ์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 คอนเทนต์ของเราให้เรียบร้อย เสร็จปุ๊บก็มาใส่แท็กได้ มันจะมีปุ่มแฮชแท็กที่เราเคยพิมพ์ไว้ล่าสุด ตรงนี้มันก็จะช่วยประหยัดเวลาเราได้ ก็หรือใครจะค้นหาอะไรก็สามารถมาค้นหาแท็กที่ตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน เลื่อนมาด้านล่างค่ะ เราจะเห็นปุ่มตัวเลือกการกำหนดเวลา มีทั้งหมด สาม ปุ่มเนาะ มีคำว่าเผยแพร่กำหนดเวลา แล้วก็บันทึกร่าง อันนี้เราสามารถเลือกได้ค่ะว่าเราจะให้โพสต์ของเราอันเนี้ยมันเผยแพร่ณตอนนี้เลย หรือว่าเราจะกำหนดเวลาก่อน ให้มันถึงเวลาที่เรากำหนดแล้วค่อยโพสต์ หรือบันทึกไว้ก่อน เซฟไว้ก่อน แล้วค่อยกลับมาแก้ไขหรือว่า edit ภายหลัง อันนี้เราสามารถมากำหนดตัวเลือกของโพสต์โพสต์นี้ได้จากปุ่มฟังก์ชันตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมือล่างเราจะเห็นที่เขียนว่าการตั้งค่าความเป็นส่วนตัว ตรงนี้นะคะ คุณจะเห็นว่ามันจะมีให้เราเลือกทั้งหมด สาม ปุ่มก็คือ หนึ่ง สาธารณะ สอง คือสมาชิก แล้วก็ สาม คือถูกจำกัด สาธารณะคืออะไร สาธารณะคือเราโพสต์ให้กับทุกคนที่อยู่ใน Facebook เห็น ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าพอมันเป็น Facebook Page แล้วเนี่ย พอมันเป็นเพจอะค่ะ มันจะไม่ใช่ มันจะเป็นเหมือนมันจะมีความเป็นสาธารณะมากกว่า มันจะไม่เหมือนกับ Facebook ส่วนตัวหรือโปรไฟล์ของเราที่เราสามารถตั้งค่าได้ว่าโพสต์นี้เราอยากให้ทุกคนเห็น โพสต์นี้เราอยากให้เพื่อนบางคนเห็น โพสต์นี้เราอยากให้เฉพาะคนที่เป็น friend เราเห็น หรือโพสต์นี้ให้แค่บางคนที่เป็น friend ของเรา แล้วก็เลือกกลุ่มบางคนอีกทีนึงด้วยนะ ให้เห็นอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะสามารถ เขาเรียกว่ามันจะสามารถ custom ความ privacy ได้เยอะกว่าตัวเพจ แต่เพจเนี่ยมันคือมันมันบอกอยู่แล้วว่ามันมีความเป็นสาธารณะมากกว่า มันก็เลยสามารถเลือกเอ่อความเป็นส่วนตัวได้แค่สาม สามแบบ ก็คือให้เป็นสาธารณะก็คือทุกคนเห็นเลย กับแบบสมาชิก แบบสมาชิกคืออะไร ถ้าสมมติว่า คุณถึง criteria ตัวหนึ่งของ Facebook อะค่ะ มันจะมีให้เราสามารถสร้างรายได้จากการให้คนมาเป็นสมาชิกของเรา อันนั้นก็คือเป็นเหมือนระบบ subscription ของ Facebook ถ้าเราเลือกให้โพสต์นี้เห็นเฉพาะสมาชิก นั่นหมายความว่าเฉพาะคนที่เป็น subscriber ของเราเท่านั้น หรือคนที่สมัครเป็นสมาชิกของเราเท่านั้นถึงจะเห็นโพสต์โพสต์นั้น คนทั่วๆไปจะไม่เห็น อันนี้มันก็สามารถให้คุณ manage โพสต์ได้ในกรณีที่คุณมีสมาชิกและโพสต์นี้ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะหน้าเพจ แต่ว่าอยากจะให้แค่กลุ่มสมาชิกคนที่คนที่เสียเงินให้คุณเข้ามาในกลุ่มลับของคุณอะไรแบบนี้ อันนี้เราก็มา custom ตรงนี้ได้ หรือถูกจำกัด อันนี้เขาเราก็สามารถมาเลือกได้ค่ะว่าเราไม่อยากให้ใครเห็นข้อความนี้ของเราแบบนี้ ก่อนที่เราจะกด กำหนดเวลาหรือเผยแพร่ จอยก็แนะนำอยากให้ทุกคนมาดูตัวตั้งค่าความเป็นส่วนตัวตรงนี้ว่าคุณเซตตั้งค่าถูกต้องแล้วหรือยังนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเลือกกำหนดเวลาค่ะ เราก็สามารถเลือกได้เลยค่ะว่าถ้า Facebook เราอยากให้โพสต์วันที่นี้เวลานี้กี่โมงอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นช่วงเวลาแบบ เอ เอ็ม พี เอ็ม เนาะ เราสามารถเลือกได้นะคะว่า Facebook จะโพสต์อีกวันหนึ่ง Facebook อาจจะโพสต์ สามสิบ ไอ จี อาจจะโพสต์วันที่หนึ่ง อย่างเงี้ยก็ทำได้ แล้วก็อย่างที่จะบอกว่าด้านขวามือค่ะ มันจะเป็นหน้าตา Interactive ที่ทำให้เราเห็นว่าตอนนี้โพสต์ของเราเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบไหน Facebook เขาก็ทำมาให้เราเห็นเลยค่ะว่าถ้าเป็นตัวอย่างในหน้าฟีดล่ะ ถ้าเป็นตัวอย่างในหน้า ไอ จี หรือถ้าเป็นแบบ Desktop กับแบบสมาร์ทโฟน คนที่จะเห็นโพสต์ของเราเนี่ย เขาจะเห็นหน้าตาเป็นแบบไหนนะ อันนี้มันก็จะมีเรื่องของพวก sizing ของรูปหรือว่าขนาดของรูปบางทีอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่มาเช็ค เราอาจจะเจอเคยเจอว่าทำไมโพสต์เรารูปที่มันตอนแรกเราอยากให้มันเต็มๆสวยๆ มันกลายเป็นถูกตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีเรื่องของ post size resolution มาด้วยเนาะ อันนี้มันจะค่อนข้างลึกเนาะ จะขออนุญาตข้ามไป แต่ว่าให้คุณมาเช็ครูปภาพคร่าวๆก่อนกำหนดเวลาตรงนี้ได้เนาะ อืม ถ้าคุณเช็คข้อมูลทุกอย่างเสร็จแล้ว แล้วก็ทุกอย่างถูกต้องคุณก็แค่กด ไม่ว่าจะกดเผยแพร่หรือว่ากำหนดกดเวลาได้เลย ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเลื่อนโพสต์ล่ะ ไม่ว่าจะเลื่อนเข้าเลื่อนออก อยากจะเลื่อนให้โพสต์นี้ไปแทนที่โพสต์นั้น หรือโพสต์นั้นมาแทนที่โพสต์นี้จะทำยังไง อันนี้เดี๋ยวจะจะพาไปดู ก็คือให้คุณมากดเลือกโพสต์ที่คุณต้องการจะเปลี่ยนเวลาค่ะ กดไปที่หนึ่งปุ๊บ อันนี้ แล้วก็กดที่จุดสามจุด เขาก็จะมีขึ้นเมนูให้เราเลยค่ะ ว่าเราจะเลือกแก้ไขโพสต์ไหมหรือว่าเลือกโพสต์ที่ซ้ำกัน เปลี่ยนกำหนดเวลาโพสต์นี้ไปหรือเปล่า หรือว่าจะย้ายโพสต์นี้ไปอยู่ที่ฉบับล่าง หรือไม่เอาและอยากจะลบโพสต์นี้ทิ้ง ก็คือสามารถมาปรับแก้ไขโพสต์ในส่วนจุดสามจุดตรงนี้ได้นะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะกดแก้ไขโพสต์ก็ให้เรากดปุ่มแก้ไขโพสต์ไปเลย อืมเขาก็จะพาเรากลับเข้ามาในส่วนของการแก้ไข edit ตรงนี้แหละ เราก็สามารถแก้ไขได้ได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพข้อความ เปลี่ยนแปลงเวลาหรืออะไรเงี้ย ถ้าเกิดสมมติว่าไม่อยากจะทำอะไรก็ กดทิ้งการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ back กลับไป อ่ะทีนี้เราจะมาส่วนในเรื่องของการเปลี่ยนกำหนดเวลา เราก็มาที่เปลี่ยนกำหนดเวลาโพสต์ พอกดเปลี่ยนกำหนดเวลาเขาก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างมาให้เราเลือกเวลาที่เราต้องการจะเปลี่ยน เราก็ เลือกช่วงเวลาที่เราต้องการจะเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็กดคำว่ากดกำหนดเวลาใหม่ ใน Facebook เมื่อกี้เราทำโพสต์ของ Facebook ไปแล้ว คราวนี้เราก็จะต้องมากำหนดเวลาของ ไอ จี เหมือนกัน เพื่อให้มัน parallel กันไป หรือว่าให้มันอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันเนาะ คนจะได้ไม่งงว่า เฮ้ยทำไม Facebook โพสต์อันนึง ไอ จี โพสต์อันนึง อะไรเงี้ย ตอนตั้งค่าโพสต์ค่ะ เราสามารถทำทีเดียวได้ แต่ว่าเวลาจะมาปรับแก้ไข เปลี่ยนแปลงเวลาอะไรเงี้ยค่ะ เราต้องมาทำทีละอันเนาะ เช่นเดียวกัน อย่างอันนี้เราโพสต์ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ย้ายมาวันที่ สามสิบ แล้วเราก็เอาโพสต์ของวันที่ สามสิบ ย้ายไปวันที่ ยี่สิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคือการสลับช่วงเวลากัน สังเกตว่าบางทีถ้าเกิดมันยังไม่ขึ้นก็ให้คุณมากด refresh ทีนึง มันก็จะขึ้นเป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดแหละ นี่เห็นไหมข้อมูล ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็เปลี่ยนไปแล้ว เช่นเดียวกันค่ะ โพสต์ของวันที่ สามสิบ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วเช่นกัน ทีนี้ถ้าสมมุติว่าสำหรับบางคนที่ต้องการที่จะโพสต์เป็นข้อความล่ะทำยังไง วิธีการก็เหมือนกันเลยค่ะ เปลี่ยนจากการที่เลือกเพิ่มรูปภาพหรือว่าเพิ่มวิดีโอเนี่ย มากดที่ข้อความ ถ้าเกิดอยากจะทำเหมือนพวกคำคมที่เป็นพื้นรูปภาพสีๆอะค่ะ อันนี้มันจะสามารถโพสต์ได้เฉพาะในแบบ Facebook เนาะ ไอ จี เขาจะยังไม่มีฟังก์ชันนี้ เราก็ต้องไปเอา ไอ จี ออกก่อน เอาปุ่ม ไอ จี ออกก่อน เสร็จปุ๊บก็มาคลิกที่ข้อความ แล้วก็เลือกแถบสีพื้นหลังของเราว่าเราอยากจะให้ข้อความของเราค่ะ มีแถบสีข้อความอะไร อย่างอันนี้เราก็เลือกสีม่วงเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาพิมพ์ข้อความเหมือนเดิมค่ะ พิมพ์ไปเลย เวิร์กช็อปวันนี้ จงเขียนคำขอบคุณ สามสิ่ง ยิ่งสำนึกรู้คุณ คุณจะยิ่งได้รับเพิ่ม อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้เขามาพิมพ์คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางการทำ quote คอนเทนต์ที่แบบง่ายรวดเร็ว แล้วก็สร้าง engagement คือคุณก็ต้องวางแผนคอนเทนต์ว่าคุณจะทำยังไงให้คนมามี call to action มีทำให้ เขามาพิมพ์ใต้โพสต์คุณนะ เพื่อให้คนเห็นเยอะๆ เพื่อเพิ่ม engagement อะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้มันก็คือ เอ่อ เป็นเรื่องของการวางแผนคอนเทนต์แล้วว่าคุณจะให้คนทำอะไรหรือว่า ทำยังไงให้คนกดแชร์ กดคอมเมนต์ในคอนเทนต์ของคุณเพิ่มมากขึ้นเนาะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนึงเนาะ ให้คนเขามาพิมพ์คอมเมนต์ใต้โพสต์คุณเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย Facebook เขาก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย โพสต์เนี้ยมันมีประโยชน์นะ คนรู้สึกสนใจ มันก็จะยิ่งนำส่งทำให้คนเห็นโพสต์ของคุณมากขึ้น อันนี้จะเป็นเรื่องของการคิดคอนเทนต์และจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำ schedule post และอันนี้มาเล่าให้ฟังว่ามันมีเทคนิคประมาณนี้นะคะ อืม เราก็ปรับแก้ไขข้อความของเราให้เสร็จเรียบร้อย เลือกช่วงเวลาที่เราต้องการจะโพสต์ เช่นเดียวกันค่ะ พอเราเช็คแล้วว่า เอ้ย ความเป็นส่วนตัวของเราถูกต้องอะไรเรียบร้อย เราก็แค่กดที่ปุ่มกำหนดเวลา แบบนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีคอนเทนต์โพสต์ทุกวันในช่วงเวลาที่เราเลือกได้ด้วย คุณไม่จำเป็นจะต้องตื่นมา หกโมงเช้าแล้วมาโพสต์คอนเทนต์อะแต่คุณสามารถตั้งค่าตั้ง schedule เพื่อให้มันมีโพสต์ไปจนถึง เนี่ย ถ้าคุณเห็นว่านะวันที่เราอยู่กันอะเราอยู่วันที่ สิบห้า กันยาถูกปะคะ แต่เราสามารถตั้งค่าให้ Facebook เนี่ยทำ schedule post ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ ตุลา นั่นหมายถึงว่า สามสิบ วันหลังจากเนี้ย คุณสามารถมาตั้งค่าคอนเทนต์ของคุณให้มันมีโพสต์ทุกวันได้เลย ด้วยการใช้เจ้าตัว Meta Business Suite อันนี้ อืม หรืออันนี้สมมติว่าถ้าเรา เอ่ออยากจะเพิ่มเป็นวิดีโอก็ทำเช็คเช่นเดียวกันค่ะ กดที่คำว่าเพิ่มวิดีโอแบบนี้ แล้วก็เลือกอัปโหลดเข้าไป คุณก็เอาวิดีโอที่คุณเตรียมไว้อัปโหลด พิมพ์ข้อความ กำหนดเวลา กำหนดวันที่ แล้วก็เลือกว่าจะให้เผยแพร่ตอนนี้ หรือว่าจะเซตเป็นเวลาไหน ก็ทำคล้ายๆกันค่ะ คุณจะสังเกตเห็นว่า เอ่อ มันจะมีปุ่มสีฟ้าๆด้านบนที่เขียนว่าสร้างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการกด เพื่อสร้างโพสต์ เห็นไหมว่าอันนี้มันสามารถสร้างได้ทั้งโพสต์ สร้างได้ทั้งสตอรี่ อะไรแบบนี้ค่ะ มันจะมีเมนูให้คุณเล่นมากมาย คุณก็ลองไปกดเล่นดูนะคะ อืม แล้วสมมุติว่าอย่างสุดท้ายและ ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะลบโพสต์แล้วล่ะ รู้สึกว่าโพสต์นี้เราไม่อยากให้โพสต์แล้ว ก็ง่ายๆค่ะ เข้ามาเหมือนเดิมค่ะ เข้าไปที่โพสต์ที่คุณต้องการจะลบก่อน จากนั้นกด กดที่จุดสามจุด แล้วก็เลือกลบโพสต์ กดลบ โพสต์นี้ก็จะถูกลบแบบถาวร กด refresh ทีหนึ่ง แบบนี้ข้อความของวันที่ สามสิบ ที่เราตั้งค่าไว้มันก็จะหายไป นี่ก็จะเป็นวิธีการเป็นสิ่งที่มาตอบโจทย์ว่า เฮ้ย ครูเนยทำยังไงอ่ะ ให้มีโพสต์ ห้า คอนเทนต์ในทุกๆวันได้ มันเกิดจากสิ่งนี้แหละค่ะ มันเกิดจากการที่เรารู้จัก tool รู้จักการใช้เครื่องมือบางอย่างที่ช่วยลดย่นระยะเวลาในการทำงาน มันทำให้เราไม่ต้องตื่นมาแต่เช้ามาโพสต์คอนเทนต์ตามเวลา ครูเนยบอกว่าให้โพสต์ทุกวันเวลาเดิมนะ แทนที่คุณจะต้องมานั่งแบบกังวลว่าวันนี้จะมีโพสต์ไหม แต่ถ้าคุณใช้วิธีการแบบนี้ คุณวางแผน คุณทำคอนเทนต์อย่างมีระบบระเบียบ มันจะทำให้คุณตัดการทำงานรูทีนอันนี้ไปได้ คุณอาจจะเสียเวลาในการ ทำสิ่งนี้หนึ่งวันหรือครึ่งวันแล้วแต่ความเชี่ยวชาญความชำนาญของคุณ แต่มันก็จะประหยัดเวลาของคุณในอีก หก วันที่เหลือ ให้คุณสบายใจให้คุณมีเวลาไปเอ่อ create content ใหม่ๆ ไปเสพไปหาความรู้อะไรแบบนี้นะคะ ก็ลองเอาวิธีการนี้ไปปรับใช้ดูนะคะ ใครทำแล้วติดปัญหาตรงไหน มีปัญหาสงสัยอะไรยังไง พิมพ์มาที่คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจอยจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ